ก็เดินผ่านพรมแดงออกมานะครับ อารมณ์แบบ สามารถสัมผัสมือได้แต่ห้ามดึงแขนดึงมือหรือชุดของคุณครูนะครับ แล้วก็อย่ากีดขวางนะครับทางเดินของคุณครูด้วย ลงครับนั่งลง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 ใครยืนจะให้ออกไปข้างนอกเลย นั่งลงนั่งลงเดี๋ยวคุณครูจะเดินผ่านเห็นทุกคนแน่ๆเห็นทุกคนแน่ๆเลย ตอนนี้คุณครูกำลังปรึกษาหารือนะครับว่า จะเดินตามลำดับอายุหรือ ช่วงชั้น
ความหล่อความหล่อกินกันไม่ลง
หรือความสวยความหล่อใช่ไหมครับ โอ้
เด็กๆอย่าขยับเข้ามา ยื่นมือมาจับมือคุณครูได้แต่อย่าขยับเข้ามาตรงนี้นะลูก คุณครูใส่ส้นสูงเดี๋ยวเหยียบมือเรานะ
พร้อมหรือยังครับพร้อมหรือยัง ถ้าพวกเราพร้อมแล้วถามคุณครูครับพร้อมหรือยัง เราอะพร้อมแล้วแต่คุณครูเขาพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วพร้อมแล้วตอนนี้กำลังเรียงลำดับโอเคไหมครับ พร้อมแล้ว ขอเชิญชมการเดิน แฟชั่นโชว์ของคณะครูปรบมือครับปรบมือ
<laughs> อ่าจับมือครูด้วยอ่ะโอเค มันจะขึ้นทางไหนเนาะ <laughs> เอาไปเป็นแม่อะไรนั่น <laughs> ตอบคำถามด้วยนะคะมีเฮ อ่ายังเหลือคนสุดท้าย มาที่หลังดังกว่าเพื่อน อ่าเด็กๆเอายังเหลือเหรอเนี่ย เด็กๆนั่งลงนั่งลงคนที่จับมือแล้วนั่งลงลูก เสร็จแล้วนั่งลงให้คุณครูได้ขึ้นเวที อ้าวทำไมไม่ขึ้นล่ะคุณเฮน่ะ อ่ะถอยถอยเด็กๆนั่งลงลูกเด็กๆนั่งลง เดี๋ยวเดี๋ยวคุณครูเดินแฟชั่นเสร็จพวกหนูก็จะได้ไปกินข้าวไปไปนั่งดู อ่ะเด็กๆนั่งลงเด็กๆนั่งลง
ตบมือห้าครั้ง
มันก็เกินเนาะ
ตบให้ดังกว่านี้ ตบใหม่อีกที ตบให้ดีกว่าเดิม
มันไม่เกินค่ะมาทางนี้อีกสองคน
ครับสวัสดีครับผมชื่อยินดีไม่มีปัญหา ครับสวัสดีครับผมชื่อยินดีไม่มีปัญหา ตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตา ตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตา แก้วกะลาขันโอ่งเป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้ว น้องๆพร้อมหรือยังคะ น้องๆนั่งที่กันหรือยังคะ ให้ยิ้มน้องๆปรบมือให้กับคุณครูของเราด้วยค่ะ
น้ำน้ำมองกล้อง มองกล้องพร้อมกันหน่อยค่ะ
น้องๆคิดว่าครูท่านไหนแต่งตัวสวยสุดหล่อสุดในนี้คะ อันไหนใครว่าครูออยยกมือ เดี๋ยวนะใครว่าครูหวานยกมือ ใครว่าครูพิมพ์สวยยกมือ ใครว่าครูน้ำสวยยกมือขึ้น ใครว่าครูปกรณ์สวยยกมือขึ้น ใครว่าครูปานสวยยกมือขึ้น ใครว่าครูอ้อมสวยยกมือขึ้น ใครว่าคุณนกนิกสวยยกมือขึ้น เด็กไม่เคยโกหก ทุกคนคะเด็กไม่เคยโกหกค่ะ ใครสวยที่สุดคะ คำตอบไม่เหมือนกันสักคน
ครูปิยนุชสวยที่สุด
ค่ะ นะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ
ครูปิยนุชสวยที่สุด
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวพวกเรามาเริ่มสัมภาษณ์ครูทีละคนกันเลยค่ะ
ครูปิยนุชสวย
ชื่ออะไรคุณครูชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับคุณครูชื่อคุณครูปรเมศวร์อินทร์ลำนะครับประจำชั้น นักเรียนชั้นป .สี่ ทับสองครับ
คุณครูมาจากเรื่องอะไรคะ
คุณครูไม่ได้มาจากเรื่องอะไรครับ แต่เป็นผู้แต่งเรื่องนั้นๆครับผม
โอ้น้องๆคิดว่าใครคะ น้องๆคิดว่าใครคะ ตอบตอบตอบได้ไหมคะ อะไรใคร
พระอภัยพระอภัย
ไหนใครตอบได้ยกมือขึ้น
พระอภัย
น้องๆคิดว่าใครคะ ถูกต้องค่ะ
อ่าถูกต้องครับคุณครูแต่งเป็นสุนทรภู่นั่นเองครับ
อ่าปรบมือให้คุณเป็นกันด้วยค่ะ คนต่อไปกันเลยนะคะ คุณครูชื่ออะไรคะ
คุณครูยุพาพรอ่อนตาแสงค่ะ
คุณครูมาจากเรื่องอะไรคะวันนี้
คุณครูมาจากเรื่องขุนแผนตอนกำเนิดพลายงามค่ะ
อ๋อ คุณครูบอกไปได้ไหมคะว่าครูเป็นตัวละครตัวไหนในเรื่องคะ
เป็นย่าค่ะ เป็นย่าของพลายงาม
เป็นย่าของพายงามโอเคเลยค่ะ คุณครูมีความสามารถพิเศษไหมคะ
ด่าเก่งค่ะ
ค่ะตบมือให้ครูยุพาพรด้วยค่ะ
ขอเรียนแบบคุณครูยุพาพรนะคะ ความสามารถพิเศษ สวัสดีค่ะ คุณครูภัทราพรศรีสมนะคะ ประจำชั้นป สอง ไหนป สอง ยกมือ โอ้ เสียงดังกว่าเพื่อนนะคะป สอง
คุณครูมาจากเรื่องอะไรคะ
มาจากเรื่องปลาบู่ทองค่ะ
น้องๆคิดว่าคุณครูเป็นตัวละครไหนคะในเรื่องปลาบู่ทอง
ปลาบู่ทองเป็นนางเอื้อยหรือนางอ้ายคะ นางไหนเป็นตัวร้าย คุณครูเป็นนางเอื้อยนะคะ วันนี้ขอรับบทเป็นคนดีนะคะ ขอบคุณค่ะ
ปรบมือให้คุณครูด้วยค่ะ คนต่อไปกันเลยนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครูชลดาเรืองศักดิ์ค่ะ เป็นครูประจำชั้นป หนึ่งทับหนึ่งค่ะป หนึ่งทับหนึ่งอยู่ตรงไหนคะ
คุณครูมาจากเรื่องอะไรคะ
ค่ะคุณครูมาจากเรื่องอะไรเด็กๆทายทายถูกไหมคะเนี่ย สวยๆแบบนี้มาจากเรื่องอะไรคะคุณครูเป็นธิดาของเจ้าเมืองลังกาชื่อว่านางระเวงวัลลา
ตบมือหน่อยค่ะ ความสามารถพิเศษเหรอคะ
ความสามารถพิเศษก็แต่งหน้าแต่งตัวแล้วก็สวยๆนี่แหละค่ะ
คนต่อไปเลยค่ะ โอ้ ท่านนี้นะคะก็มาเป็นคู่กันนะคะคุณครูชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะคุณครูทิติภานะคะชั้นป สาม อยู่ไหนคะป สาม อ่าคุณครูนะคะเดี๋ยว
สวัสดีค่ะ คุณครูอุไรพรภูมิค่ะ มาในชุดตีมคู่นะคะ แต่ ใครสวยกว่ากันคะ
กินกันไม่ลง
คุณครูสองคนนะคะมาในนามของพระเพื่อนพระแพงอ่าเคยได้ยินไหมคะพระเพื่อนพระแพงนะคะ เรื่องอะไรเอ่ย เรื่องอะไรคะ ไม่รู้เลยอ่าลิลิท พะหล่อนะคะเคยได้ยินไหมคะ ลิลิทะหล่อมีพระเพื่อนกับพระแพงเป็นพี่น้องกันใช่ไหมคะ อ่ะคุณครูสวมบทบาทมาเนี่ยใครจะเป็นพี่อ่ะคิดว่าใครจะเป็นพี่คะ ให้ครูเทียมเป็นพี่ว่าสั่นโอ้ยเนาะ อ่ะโอเคค่ะลิลิทะหล่อนะคะพระเพื่อนพระแพงฝากไว้ด้วยนะคะ
คุณครู
ค่ะ
มีความสามารถพิเศษไหมคะ
กินเก่งค่ะ แล้วก็หาของกินเก่งค่ะ
ปรบมือให้ค่ะคุณครูและลูกไปด้วยค่ะ ท่านต่อไปเลยนะคะ รอบนี้นะคะเข้ามาเป็นขบวนเลยค่ะ
สวัสดีครับ อ้าวใครจะฟังครูเอาขึ้นตัวตรง คิดว่าครูแต่งตัวเป็นอะไรครับ เอามาโยมแต่งตัวอะไร วันนี้ครูมาในธีมของขุนช้างขุนแผนครูเป็นขุนขุนอะไร ขุนแผน ครูไม่ได้มาคนเดียวนะครับวันนี้สังเกตด้านข้าง เป็นอะไรครับ อ่าเดี๋ยวให้ให้อีกสามท่านได้รายงานตัวเนาะอ่า
สวัสดีค่ะ คุณครูปังปอนนะคะวันนี้แต่งตัวเป็นนางวันทองค่ะ สวัสดีค่ะ อ่าวันนี้นะคะคุณครูน้ำหวานนะคะรับบทเป็นกุมารทองน้อยค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูสติมาพรนะคะ รับบทเป็นกุมารเงินน้อยค่ะ
กุมารเงินกุมารทอง
พิธีกรเนี่ยไม่ต้องถามความสามารถพิเศษนะ ถ้าความสามารถพิเศษนี้ทีมนี้เนี่ยครูยกให้กุมารทองกุมารเงินแสดงให้ดูเลยนะครับอ้าว ความสามารถพิเศษนี้เลยอ้าวนางวันทองเราเชิญครับ มาดนตรีครับ เงินกุมารเงินอย่าอย่าอย่ายอมเขากุมารเงิน
วันทองอยากเต้น
อ่าขอเสียงปรบมือนะครับ
ปรบมือให้กับกุมารเงินกุมารทองด้วยนะคะ เชิญท่านต่อไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครูชื่อสุดารัตน์สิงห์หอมนะคะหรือว่าครูโปกกี้นะคะ อ่าประจำชั้นป หนึ่งทับสองไหนป หนึ่งทับสองคะ ยกมือขึ้นหน่อยป หนึ่งทับสองส่งเสียงหน่อยเร็ว อ่าวันนี้นะคะครูนะคะแต่งตัวเลียนแบบนะคะ ก็คือนางพิมพิลาไลยนะคะ นางพิมพิลาไลยเรียกอีกชื่อหนึ่งว่านางอะไรคะ นางอะไรรู้ไหม นางพิมพินางพิมพิลาไลยหรือว่านางวันทองนั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณครูมีความสามารถพิเศษไหมคะ ปรบมือให้คุณครูด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ พอจะเดาได้ไหมคะว่าครูแต่งตัวเป็นใคร มีใครพอจะทราบไหม ตัวน้องนี้มีนามว่านางไอ่
นั่งลูกนั่ง นั่งนะคะ
ขาดคนข้างกายคืออ้าย อ้ายผาแดงนะคะ วันนี้อ้ายผาแดงติดธุระนะคะ เหลือแค่นางไอ่มาตัวคนเดียวโดดเดี่ยวเดียวดาย
ไม่ใช่ว่านางไอ่ไม่ใช่คนเดียวอยู่แล้วเหรอคะ ไม่ใช่นางไอ่คิดไปเองเหรอคะ
คิดไปเองค่ะ
นางไอ่มีความสามารถพิเศษอะไรไหมคะ
ความสามารถพิเศษของนางไอ่นี่คือเยอะแยะมาก แต่สิ่งที่พิเศษที่สุดก็คือ หน้าตาที่สวยงามเป็นพิเศษนะคะ เอาขอเสียงปรบมือให้นางไอ่หน่อยค่ะ
เชิญท่านต่อไปได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ อาขอเสียงอนุบาลสองหน่อยค่ะ
กรี๊ดหน่อยเร็วอนุบาลสองกรี๊ดเร็ว
ค่ะคุณครูชื่อคุณครูสิริประภานะคะ เป็นครูประจำชั้นอนุบาลสองทับสองค่ะอ่ะ วันนี้เด็กๆพอจะเดาออกไหมคะว่าคุณครูแต่งตัวสวยๆมาแบบนี้ คุณครูจะเป็นตัวละครอะไร มัธยมช่วยกันตอบหน่อยค่ะ อะไรนะคะ คะ อ่ะคุณครูไม่ได้ยินนะคะ คุณครูก็จะบอกเลยว่าคุณครูวันนี้แต่งตัวสวยๆคุณครูจะเป็นตัวละครในวรรณคดีอะไร คุณครูคือนางบุษบานะคะ มาจากเรื่องอีเหนาค่ะ วันนี้ก็มาคนเดียวอีเหนาไม่ได้มาด้วยนะคะ เพราะว่านอนอยู่ที่บ้านค่ะ
แต่ก่อนอื่นนะคะ หนูหนูชอบรองเท้ามากเลยค่ะ
อ๋อ
หนูขอยืมรองเท้าต่อได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ มีคู่เดียวในโลกค่ะ ความสามารถพิเศษของนางบุษบาก็มีเยอะแยะมากมายนะคะ แต่ที่พิเศษที่สุดก็คือสวยกว่านางไอ่ค่ะ
ปรบมือให้ครูด้วยค่ะ ชอบมากๆเลยนะคะ ท่านต่อไปเลยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้คุณครูมา ในตัวละครเลียนแบบตัวละคร พระอภัยมณีนะครับ จากวรรณคดีเรื่องพระอภัยมณีนะครับ
ความสามารถพิเศษ
ความสามารถพิเศษมีเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ว่าเอาไว้ติดตามตอนต่อไปครับ
เป่าขลุ่ยให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ อ่ะตั้งใจฟังค่ะ ตั้งใจฟังนะคะทุกคน ครูด้วยค่ะ
สวัสดีครับ ขอเสียงวัยรุ่นบ้านหนองบัวหน่อยเร็ว อ่ะนะครับวันนี้ครูแต่งตัวมาใน เรื่องของรามเกียรติ์นะครับ ในชุดของพิเภกนะครับ ความสามารถพิเศษก็คือปิดตาข้างหนึ่งท่องสูตรคูณแม่สองได้ครับผม ขอบคุณครับ
เก่งมากๆเลยค่ะ ขอเสียงให้ครูปาหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูอ้อมนะคะขอเสียงวัดดีหน่อย วันนี้คุณครูก็มาในธีมแม่ของนางสิบสองนะคะอ่ะนางสิบสองชุดเขียวยืนหน่อยลูก อ่ะยืนโชว์ตัวหน่อยอ่าวันนี้เป็นแม่ของนางสิบสองนะคะ ตอนนางยักษ์ยังไม่ควักลูกตาลูกนะคะ เป็นแม่นางยักษ์นะคะ เอาโอเคนั่งลงลูก
มีความสามารถพิเศษอะไร
ความสามารถพิเศษของคุณครูก็คือสอนหนังสือนะคะ ร้องเพลงนะคะ ร้องเพลงได้ทุกเพลงค่ะ พอไม่พอก็ไม่ โอ้หนึ่งท่อนเหรอคะ
มีคนเรียกร้อง
ค่ะ ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวยาวเรียกว่างวงสองเขียวใส่งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาว
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะขอเสียงวัยรุ่น วาย ทู เค หน่อยเร็ว โอ้โหสุดยอดเลย ขอเสียง เอฟ ซี ดังๆหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี เยอะจริงๆค่ะ
ต้องยอมรับในความสวยอันนี้นะต้องยอมรับนะคะ วันนี้คุณครูลูกนิกก็แต่งตัวมาในธีมไม่ได้ธีม ใน วรรณคดีไทยค่ะ แต่ว่ามาใน import มาจากเมืองนอกค่ะวันนี้อินเดีย วันนี้เป็นคังคุไบนะคะคังคุไบ
ผู้ไปเลยเหรอคะ
ค่ะ ไม่ได้พาไปขายมุ้งนะคะ ไม่ได้พาไปขายโรตีวันนี้พามาเรียนหนังสือ
แล้ววันนี้มีความสามารถพิเศษอะไรไหมคะ
ความสามารถพิเศษ มีไม่เยอะค่ะแต่ว่าเดินเดินเฉยๆก็สวยแล้วนี่คือความสามารถพิเศษค่ะ
สมกับเป็นครูลูกนี้จริงๆเลยนะคะปรบมือค่ะ
ขออนุญาตแก้ตัวนะคะ เมื่อกี้เขาบอกว่าต้องสวยกว่านาง มัน นะ ต้องสวยกว่านางไหต้องสวยกว่านางไหจะมาสวยกว่านางบุษบาได้ไงคะคังคุไบจะสวยกว่าบุษบาไม่ได้ค่ะ
เมื่อกี้มีเหตุการณ์นิดหน่อยเกิดขึ้นนะคะ ตอนนี้ขอเสียงปรบมือให้กับครูทุกคนด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะขอเชิญคุณครูทุกคนนะคะได้เดินตามพรมแดงกลับได้เลยค่ะ
เด็กๆถอยเด็กๆถอย เด็กๆถอยเด็กๆถอย สมัยอย่างไว้แท้ อุตส่าห์มารัดหน้า อุ้ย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 โทษทีลูกเอาขึ้นให้กูหน่อย
เงินไหล
ความร้อนเป็นเหตุ